สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมโสพล นวรัตนาพงศ์ครับวันนี้ชวนคุยกับคุณผู้ชมเรื่องปัจจัยสำคัญสำคัญที่จะมีส่วนในการพัฒนาเดินหน้าประเทศไทยได้อย่างน้อยวันนี้คุยกันสามเรื่องด้วยกันครับเรื่องแรกคือเรื่องของเด็กและเยาวชนที่จะเป็นกำลังหลักของประเทศไทยในอนาคตเรื่องที่สองคือเรื่องของนวัตกรรมที่จะมีโอกาสสร้างประเทศไทยต่อไปได้และส่วนที่สามก็คือผู้ใหญ่ที่จะมีมีส่วนในการให้โอกาสเด็กได้โชว์ความสามารถในการสร้างนวัตกรรมหรือผลงานต่างๆด้วยนะครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญสามท่านด้วยกันนะครับท่านแรกคุณชลัชชัยประพัฒน์พงศ์ครับท่านเป็นรองประธานจัดงานควบคุมงานด้านการบริหารงานทั่วไปของมหกรรมยานยนต์ครั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับอีกสองคนเป็นเด็กและเยาวชนที่น่าสนใจมีอนาคตอย่างมากนะครับคนแรกก็คือคุณวิจิตราเสริมจันทร์และคนที่สองคุณณัฐพงศ์ศินารานะครับจากสาขาวิศวกรรมเครื่องกลคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับทั้งสามท่านสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนอื่นต้องเรียนถามคุณชลัชชัยก่อนว่าการประกวดโครงการเกี่ยวกับนวัตกรรมยานยนต์เนี่ยที่ผ่านมาทำมาแล้วห้าครั้งใช่ไหมครับอยากให้พูดถึงภาพรวมๆว่าที่ผ่านมาผลที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้าง
ครับใช่ ครับก็คือเราตอนแรกที่เราเริ่มโครงการนี้นะครับเราก็คิดกันว่าเอ๊ะเราอยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์นะ
ครับ
แล้วเราอยากจะเห็นประเทศไทยต่อไปข้างหน้าเนี่ยมีมีมีสินค้าหรือว่ามีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์เกิดขึ้นนะครับ
อืม ครับ
แต่เราก็มองว่าเอ๊ะปัญหาเรื่องของการทำเรื่องรถยนต์สักคันคงเป็นเรื่องไกลเกินไปแล้วล่ะสำหรับคนไทย
ครับ อืม
แต่ว่ามันยังมีอุตสาหกรรมยานยนต์อย่างอื่นที่รองรับเช่น อุตสาหกรรมต่อเนื่องหรือว่าแม้กระทั่งอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์
อืม
นะครับเราก็เลยมานั่งคิดกันว่าเอ๊ะทำยังไงเราอยากจะส่งเสริมให้เด็กเนี่ยมีโอกาสในการที่จะคิด นวัตกรรมต่างๆแล้วก็เราเป็นเวทีหนึ่งในการผลักดันให้ไอเดียหรือแนวคิดเหล่านั้นเนี่ยเป็นความจริงขึ้นมาได้นะครับ
ครับผม ห้าครั้งที่ผ่านมาผลงานของเด็กๆเข้าที่ผ่านผ่านตาของคุณชลัชชัยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็มีมีหลายชิ้นนะครับที่ คิดผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะครับแล้วก็มีหลายอย่างเนี่ยที่เราเห็นว่าเออไอเดียเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงแล้วในวันนี้แต่แต่ในวันนั้นเนี่ยเราอาจจะยังคิดว่าเออมันไกลเกินไปนะฮะ
ครับ อืม นึกไม่ออก อ่าครับ
แล้วก็เหล่านั้นเนี่ยผมว่าเป็นเวทีที่เด็กเนี่ยเขาจะมีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ในอนาคตได้ถ้าเขา
อืมอ่า
ได้แสดงออกมีเวทีที่เขาจะแสดงออกผลงานเหล่านั้นครับ
ครับผมมาถึงครั้งล่าสุดเลยทีมนี้เลยทีมทีมจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คุณชลัชชัยดูผลงานของน้องแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับก็เท่าที่ดู หลายหลายผลงานเทียบกันนะครับอันนี้ก็มีความพิเศษโดดเด่นเป็นพิเศษก็คือว่ามีความสามารถที่จะ
ครับ อืม
เอ่อเข้ากับยุคสมัยนี้นะครับ
ครับ
คืออุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยในต่างประเทศตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มพูดถึงการ mobility
อืม
หมายความว่าเอ่อการเดินทางที่เอ่อคล่องแคล่วขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็เล็ก compact ขึ้น
ครับ
ซึ่งไอเดียของเอ่อน้องกลุ่มนี้นะครับก็มีความสอดคล้องกับไอเดียที่ในต่างประเทศเขาก็ทำกันนะครับ
อ่า อ่า
ก็ทำให้เราคิดว่าเอ่อเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าจะมีความเป็นไปได้ในอนาคต
ครับ
ถึงแม้ว่าในปัจจุบันอาจจะยังมีข้อจำกัดทางด้านเอ่อวัสดุหรือหรือวิธีเทคนิคต่างๆแต่ว่ามันเป็นไอเดียเริ่มต้นที่ต่อไปถ้าพัฒนาต่อเนี่ยมันมีความเป็นไปได้
อ่าทีนี้มาถึงน้องๆบ้างแล้วล่ะทีม Backpacking ใช่ไหมครับอ่าอยากให้น้องน้ำตาลพูดให้ฟังหน่อยว่าผลงานที่เราได้รับรางวัลมารางวัลอะไรที่เราได้แล้วผลงานนั้นคืออะไรยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับรางวัลที่เราได้รับนะคะเป็นรางวัลรองชนะเลิศระดับหนึ่งค่ะในการโครงการประกวดนวัตกรรมยานยนต์ครั้งที่ห้านะคะของ Motor Expo ค่ะ
อืม ครับ อ่า
ซึ่งผลงานที่เราส่งเข้าประกวดเนี่ยเป็นพาหนะไฟฟ้าขนาดเล็กนะคะที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็สามารถพับเป็นกระเป๋าสะพายหลังได้ค่ะ
อืม
โดยที่พาหนะตัวนี้เนี่ยใช้สำหรับการเดินทางในระยะใกล้ๆสำหรับคนเมืองเนี้ยค่ะแล้วก็ข้อข้อจุดเด่นของมันเลยเนี่ยก็คือสามารถพับแล้วก็พกพาใช้งานง่ายอะค่ะ
ครับ อืม
มีการใช้งานที่สะดวกสบาย
หมายความว่าใช้ขับเคลื่อนจริงๆได้
ค่ะ
ถึงเวลาเก็บพับสะพายขึ้นหลังได้
ได้
ถือ
อืม
ใช่ค่ะ
ขึ้นที่ทำงานได้เลย
ได้เลยค่ะ
แบบนี้เป็นต้น
ใช่ค่ะ
เออแนวคิดนี้เริ่มต้นมายังไงถึงได้ถึงได้เริ่มมาทำแบบนี้ครับ
ก็คือเหมือนกับว่าเราเห็นว่าจากต่างประเทศเนี่ยเขาเริ่มมีแนวคิดทางด้านนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะก็เลยคิดว่าถ้าเรานำเข้ามาในประเทศไทยมาพัฒนาให้เป็นของเราเองเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคตได้ค่ะ
อืมอ่ะถามน้องผู้ชายน้องน้องจุน
ครับผม
น้องจุนใช่ไหมครับเอ่อ ปัจจุบันนี้มันคนใช้รถใช้ถนนเนี่ยมีอยู่เยอะมากการจราจรติดขัดสาหัสสากรรจ์มากเป็นแนวคิดที่น่าสนใจคิดไหมว่าอนาคตหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรที่ที่พัฒนาต่อเนื่องไปได้อีกเพื่อให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยเผื่อปีถัดไปจะมาส่งส่งกันอีกสักรอบหนึ่ง
ครับก็คือแน่นอนแหละครับว่ามันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับเพราะอย่างตัวรถที่เราผลิตมาเนี่ยคืออันดับแรกก็คือเกิดจากปัญหาที่พบเจอด้วยคือปัญหาที่จอดรถไม่พอครับภายในมหาวิทยาลัย
อืม
ก็เลยคิดว่าเออ รถก็ติดที่จอดรถไม่พอค่าน้ำมันก็แพงอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยต้องหาสิ่งที่มันทดแทนกันได้ครับ
เราเราคาดหวังยังไงกับกับกับโอกาสที่เวลาเรามีนวัตกรรมหรือสิ่งที่เราคิดคิดขึ้นมาอะไรเงี้ยเวทีที่เปิดกว้างให้เราสามารถนำผลงานเหล่านี้ไปนำเสนอเนี่ยมันมีมากขึ้นกว่าในอดีตที่ผ่านมาไหม
อ่าใช่ครับอันนี้ก็คือแบบว่าสามารถมีการส่งประกวดก็เหมือนได้แสดงออกครับว่าเราคิดอะไรได้ทำอะไรก็มีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนก็เหมือนว่ามี มีวัดมีปัจจัยเข้ามาเพิ่มขึ้นก็ทำให้สามารถสร้างได้ดีขึ้นนะครับ
อืมอ่าผมขออนุญาตกลับมาที่คุณชนะชัยครับเด็กๆบอกว่าโอกาสเนี่ยมีมากขึ้นกว่าเดิมแล้วเขาก็คิดถึงสภาพการใช้งานจริงในปัจจุบันคุณชนะชัยมองว่าสิ่งที่น้องทำเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะที่จะเติบโตได้ในอนาคตใช่ไหม
ครับใช่ครับก็คือเรามองว่าเวทีการประกวดที่เราจัดไว้ในงานมหกรรมยานยนต์เนี่ยเป็นเวทีที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีโอกาสแสดงออกนะครับแล้วก็คนที่เดินชมงานเนี่ยปริมาณมากเลยเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะมา เอ่อมองเห็นแล้วก็อ่ามามาเลือกชูไอเดียที่เอ๊ะมีความเป็นไปได้ไหมในการทำเชิงพาณิชย์
มาช็อป อืม
แล้วก็อาจจะชักชวนน้องนักศึกษาเหล่านี้เนี่ยไปร่วมพัฒนาต่อนะครับ
อืม
เราก็มีหน่วยงานที่สนับสนุนจากทางภาครัฐด้วย คือทางสำนักนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ย
ครับ
เขาก็มาช่วยเมื่อ support เพราะว่าไอเดียของนักศึกษาเหล่านี้เนี่ยถ้าเอ่อเอ่อไม่มีการควบคุมให้ดีเนี่ยอาจจะมีคนก๊อปปี้ไปแล้วไปทำต่อโดยที่น้องเขาไม่ได้ไม่ได้
อืม เออ อันนี้สำคัญ
ฮะ
อืมที่ผ่านมาห้าครั้งผลงานที่เราเคยให้รางวัลไปเนี่ย
ครับ
มันเคยมีตัวไหนไหมครับหรือมีแนวโน้มที่จะเอาไปพัฒนาในเชิงพาณิชย์ได้จริงๆให้เห็นผลจริงๆนะครับ
อ๋อ ครับก็มีมีหลายตัวทีเดียวนะครับผมยกตัวอย่างอย่างตัวหนึ่งที่ผมจำได้ตอนนี้ก็คือเอ่อเขาเรียกว่า
อืม ครับ
speed bump นะครับสังเกตว่าเวลาเราเข้าเมืองเนี่ยเอ่อแล้วเราก็จะค่อนข้างรำคาญกับไอ้ตัวที่เอ่อคอยลดความเร็วนะครับซึ่งบางคนเขาก็ขับในความเร็วที่กำหนดแต่ทำไมต้อง
อืม อ่าอ่าอ่า ไม่ควรจะต้องมามานั่งชะลอ
อ่า มาต้องมามาสะเทือนนะครับ
อืม
แล้วก็หนึ่งก็คือทำให้ช่วงล่างของรถเนี่ยมันสึกหรอเร็วนะครับแล้วก็สองคือสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่มีเอ่อความ
ครับ ร่างกายจะไม่แข็งแรงนะอืม
ร่างกายที่ มาสะเทือนแบบนี้บ่อยๆก็ไม่ดีนะครับ
ครับ
น้องนักศึกษากลุ่มนั้นเขาก็เลยคิดเรื่องของการทำ speed bump ที่ปรับตัวได้หมายความว่าถ้าเกิดรถวิ่งในความเร็วที่ไม่ไม่สูงเกินที่กำหนดเนี่ยมันก็จะสามารถพับลงมาแล้วก็วิ่งได้อย่างเรียบๆเลยนะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่วิ่งเร็วเกินกำหนดเนี่ยมันก็จะสะเทือนอย่างที่ความตั้งใจไว้
อืม ครับ อืม อืม
นะครับเพียงแต่ว่าข้อจำกัดบางอย่างอย่างเช่นวัสดุหรือเทคนิคในการผลิตเนี่ย ก็ต้องรอให้ ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้ที่มี การข้อมูลในการวิจัยต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วย support ให้
อืม
ไอเดียน้องเหล่านั้นเนี่ยเป็นความจริงได้ครับซึ่งผมคิดว่าสินค้ามันอาจจะเป็นสินค้าที่เราสามารถส่งออกได้ในอนาคตด้วยซ้ำ
มีโอกาสพัฒนาต่อไปได้ อืม ครับผม
นะครับ
น้ำตาลมีใครมาติดต่อมั้งหรือยังตั้งแต่ได้รางวัลไปเมื่อเมื่อเมื่อครั้งก่อน
จริงๆก็มีโทรเข้ามาโดยตรงอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะถามว่าเนี่ยพี่เห็นผลงานน้องอย่างเงี้ยค่ะคือมีโอกาสจะพัฒนาไหมหรือว่าทำผลิตออกมาในเชิงพาณิชย์หรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีติดต่อมาเลยค่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า เออพูดถึงพูดถึงการพัฒนาตัวคือเข้าใจว่าตัวที่น้องทำออกมาเป็นเป็นตัวต้นแบบตัว prototype
ตัวต้นแบบค่ะ ค่ะ
คิดว่าอนาคตน้ำหนักเท่าไหร่นะครับน้ำหนักที่มัน
ตอนนี้อยู่ที่สิบกิโลกรัมค่ะ
มันสามารถพัฒนาให้เบาไปกว่านี้ได้
ได้ค่ะก็คือจริงๆแล้วเราตั้งใจจะให้เหลือประมาณหกถึงเจ็ดกิโลกรัมเพื่อที่จะสามารถเอ่อสะพายหลังได้อย่างเงี้ยนะคะก็ต้องพัฒนาต่อค่ะ
หกถึงเจ็ดกิโลนี่เท่ากับจักรยานดีๆคันหนึ่งเลยนะ
อืม
ค่ะ
อืม
จักรยานถ้าจะให้ได้ประมาณหกถึงเจ็ดกิโลเนี่ยแพงมากเลยนะ
อืม
ต้นทุนถ้าเอาตัว
อืม
prototype ก่อนก็ได้ที่เราทำมาเนี่ยต้นทุนต้นทุนอยู่ที่สักเท่าไหร่
ค่ะ เอ่อประมาณสามหมื่นห้าถึงสี่หมื่นอย่างเงี้ยค่ะ
สามหมื่นห้าถึงสี่หมื่นนั่นหมายความว่าถ้าให้มันเบาลงไปกว่านี้ราคาก็อาจจะต้องขยับเพิ่มขึ้นแต่มันก็ไม่
ค่ะ
แต่นี่ก็ทำชิ้นเดียว
แน่เนอะ อ๋อมัน
ชิ้น
แต่ถ้า
ชิ้นเดียว
เดียว
ทำเยอะๆ
จำนวนมัน
ใช่ค่ะ
ก็
อาจจะเยอะขึ้นราคามันอาจจะลดลงก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ความเร็วความเร็วจุนความเร็วที่สามารถทำได้ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็คือล่าสุดก็คือ สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
สิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้ไฟฟ้า
ใช้ไฟฟ้าครับครับมีแบตเตอรี่ครับมีแบตเตอรี่ครับ
อืม มีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้
อ่าประมาณสองชั่วโมงครับ
สองชั่วโมงแต่นี่เป็นต้นแบบอะเนาะ
ครับผม
อืม
มันสามารถพัฒนาได้ทั้งเชิงความเร็วก็ได้แล้วก็ความจุของแบตเตอรี่ก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ครับผม
อยู่ที่ว่าเชิงพาณิชย์จะเข้ามา เข้ามาจับตรงนี้เมื่อไหร่ยังไงบ้าง
ใช่ คือบางอย่างเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถใช้ในถนนปกติได้แต่อาจจะเอาไปใช้ในสถานที่บางอย่างอย่างเช่นโรงงานหรือว่าอะไรที่มีขนาดใหญ่แล้วก็พนักงานต้องเดินทางภายในอะไรเงี้ย
อืม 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 มันอยู่ที่ว่า เอกชนจะเอาหยิบจับเครื่องมือเครื่องไม้อันนี้ไปใช้ในส่วนไหนซึ่งจริงๆมันมีสถานการณ์ที่มันเหมาะสม
ครับ ใช่
ส่วนในชีวิตประจำวันอาจจะต้องรออีกสักระยะหนึ่งให้พัฒนาสินค้าของตัวเองให้ได้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้หน่อยนะครับปีที่หกกำลังจะเริ่มต้นแล้วใช่ไหมครับโครงการประกวดรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับใช่ครับ ก็ของเราก็จะมีเอ่อเหมือนเดิมนะครับคือจะผ่านทางสถาบันการศึกษานะครับโดยที่นักเรียนหรือว่า
ครับ
ตั้งตั้งแต่ชั้นอุดมศึกษาขึ้นไปเนี่ยมีสิทธิ์มีมีมีโอกาสที่จะเข้าร่วมโครงการกับเราได้นะครับโดยผ่านมีทางอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยให้ให้การรับรองมาเราก็จะเข้าการประกวดได้
อืม เข้าประกวดเข้าเข้ากระบวนการต่างๆ
นะครับ จาก สถาบันการศึกษาจากทั่วประเทศได้เลยนะครับ
ครับผมก็คือติดต่อที่สถาบันของตัวเองเหมือนกัน
ครับ
ก่อนแล้วค่อยมาตามลำดับ
หรือหรือจะหาข้อมูลจากทางเว็บไซต์ของ Motor Expo ก็ได้นะครับ
อ่าครับตอนน้ำตาลกับน้องจุนตอนตอนเริ่มเข้ามาโครงการนี้มายังไงครับผ่านสถาบันปะ
ใช่
ผ่านทางมหาวิทยาลัยเลย
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็เข้ามาตามขั้นตอนหลาย step ไหมกว่าจะได้มีโอกาสมาถึงเป็นรางวัลรองชนะเลิศเนี่ยครับ
ก็มีประมาณสามสามรอบนะคะ
อืม
ในการเข้ารอบแต่ละรอบอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็คือมีไปตรวจผลงานที่มหาลัยด้วยเริ่มตั้งแต่เราส่งเป็นแผนภาพไอเดียมาที่มาก่อนจากนั้นเนี่ยถ้าเราผ่านเข้ารอบก็คือทางคณะกรรมการก็จะไปตรวจที่มหาลัยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว อืม อืมอ่าก็เพราะฉะนั้นเริ่มต้นก็คือว่าติดต่อที่มหาวิทยาลัยก่อนหรือว่าจะมาดูทางเว็บไซต์ข้อมูลก็ได้แล้วส่งข้อมูลประกอบส่งข้อมูลของโครงการ
อืม อืม ครับ ครับ
เข้ามานะครับแล้วก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนี่ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เรียนไปนะครับนวัตกรรมเยาวชนและคนที่ใช้โอกาสสร้างเวทีให้เด็กๆสามารถมีเวทีในการแสดงออกถึงความสามารถของตนเองถ้ามีโอกาสครั้งต่อไปเราอาจจะได้กลับมาคุยกันอีกวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมครับครั้งต่อไปจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างจะกลับมาคุยกันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมและทีมงานรวมถึงแขกรับเชิญทั้งสามท่านลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ